มีเปลี่ยนแปลงก็คือเจ๊ไม่ใช่เจ๊ค่ะเฮียเพิ่มไอ้ตัวนี้นะคะ เป็น ตัวใส่อุปกรณ์ทั้งหลายไว้ ตรงผนังห้องน้ำค่ะ จะได้ หยิบอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเฮียค่ะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าแต่เจ๊ก็จะเก็บอย่างอื่นด้วย เก็บอุปกรณ์ซื้อของฝากเป็นยาแล้วก็แขวนเสื้อไว้นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเจค่ะ จัดแบบจัดเต็มเต็มช่องเลยนะคะ สองช่องนี้ของเจแล้วก็หัวเก๋งก็จะเป็นอุปกรณ์การถ่ายทำ มีเครื่องนวดมีหมอน ตรงนี้ก็จะเป็นของกินเล่นตกแต่งค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จิปาถะค่ะ อาหารแห้ง ไมโครเวฟ ก็ตรงชั้นตรงห้องครัวเราก็เพิ่มตรงที่เป็นวางแก้วน้ำนะคะ จะได้แบบไม่ต้องเก็บขึ้นเก็บลงเพราะใช้บ่อย มีเพิ่มตัวนี้ด้วยนะคะ เอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกกิ๊บบัวผูกผมหรือจะเก็บเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะแล้วก็มีตัว ลาบูบูไปเที่ยวกับเราด้วย โอเค ก็มีตกแต่งป้ายเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีที่แขวนหมวกเพิ่มหน่อยตรงนี้นะคะ มีที่แขวนหมวกเพิ่ม ตรงนี้จะเพิ่มได้หลายชั้นเลยค่ะ เป็นที่เกี่ยวหลายชั้นเลย เจ๋งมาก เพราะว่าหมวกเราเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้เราพร้อมจะเริ่มเดินทางแล้วค่ะ